สวัสดีค่ะ Raatผักหลังห้องนะคะ วันนี้รัฐก็จะทำคลิปเก็บถั่วฝักยาวที่บ้านน้องปิ่นนะคะ บ้านหลานสาวของเราเนาะ ถั่วเราออก ฝัก
ไก่
กำลังพอกินเลยนะคะหนึ่งลูกกับอีกลูกนี้กำลังติดนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะพาน้องปิ่นมาเก็บฝักนี้นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยค่ะ ก็
ตา
ก็จะเป็นคลิปที่พาเก็บถั่วฝักยาวนะคะ เนี่ยค่ะ
ตัวตัว
เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ เราก็จะปลูกข้างบ้านพี่สาวนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ช่อดอกของเขานะคะ ช่อดอกของถั่วเนาะ แล้วก็ ที่เขากำลังจะออกดอกแล้วก็รอให้เขาติดลูกนะคะ เพื่อนๆดูใกล้ๆได้เลยนะคะ และส่วนตัวนี้ก็ กำลังจะเล็กๆเนาะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็กำลังจะเล็กๆเนี่ยค่ะ ถั่วฝักยาวนะคะ ซึ่ง ลูกเขาก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเก็บด้วยกันนะคะ
ว้า
อันนี้ก็จะเป็นต้นถั่วที่เราเก็บไปตะกี้เนาะ ลูกเขายังไม่ดก แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ค่อย วันนี้เราก็จะพาลดฮอร์โมนไข่ด้วยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ
ไก
เขาก็จะเลื้อยขึ้นไปแบบนี้นะคะ
่
เนี่ยค่ะ เขาก็จะเลื้อยไปเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่อดอกของเขานะคะ เนี่ยค่ะ ที่ตะกี้ที่น้องปิ่นเก็บไปนะคะ ตรงนี้นะคะ เขาก็จะเป็นถั่วแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะพาดูง่ายๆนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ น้องปิ่นก็จะพามาเก็บถั่วนะคะซึ่งติดหนึ่งลูกเนาะ
ดู
เนี่ยค่ะ
เนี่ย เนี่ย
ต้นเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ดู ตัว ตัวนะตัว ตัว
คลิปนี้ก็จะนำความน่ารักของน้องปิ่นนะคะ
ตัว
หลานสาวเรานะคะ พามาเก็บถั่วฝักยาวนะคะ ช่วง
ตัว
บ่ายๆเนาะ แล้วก็น้องเขาก็กำลังจะหัดพูดเนี่ยค่ะ
ตัวนะ
ต้นถั่วเราก็จะปลูกในกระถางนะคะ แบบนี้เนาะ
ขา
ในกระถางเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ถั่วเนี่ยค่ะ แล้วก็จะบำรุงด้วยฮอร์โมน เดี๋ยววันนี้เราจะพาใส่ปุ๋ยคอกนะคะ
ดุย
เนี่ยค่ะ
บุย
แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะคะ
นี่
เนี่ยค่ะ เขาก็จะเลื้อยไปตาม
ตา เอ
กิ่งไม้ที่เรา
มา
แห้งเอาไว้ให้เขาเลื้อยไปนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นถั่วเนาะ
อา
อันนี้จะเป็นดอกของถั่วนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวรอเขาติดช่ออีกทีหนึ่งนะคะ ลูกที่เราได้เก็บไปก็ถือว่าสมบูรณ์มากนะคะ เนี่ยค่ะ ก็อยู่กับน้องเขาหนึ่งลูกเนาะ ลูกเขายังไม่ค่อยดกว่าเดี๋ยวเราก็ค่อยบำรุงให้เขาออกลูกดกๆได้อีกทีหนึ่งด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็วันนี้ รัฐก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่ติดตามชมคลิปเนาะ คลิปจะเป็นสั้นๆ เราจะพาชม สวนผักของบ้านพี่สาวนะคะ ซึ่งเป็นบ้านน้องปิ่นเนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะพาเขาเก็บนะคะ คลิปนี้
ตัวนะ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ
ตัว
ที่ติดตามรับชมคลิปนะคะ
ตัว
วันนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเราก็จะพามาบำรุงต้น ถั่วฝักยาวนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เราปลูกในกระถางเนาะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ปุ๋ยคอกลงไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราค่อย ลดด้วยฮอร์โมนนมสดนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นถั่วฝักยาวเนาะ ที่เราเก็บไป แล้วค่ะ ถั่ว อีกต้นหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ ซึ่งเขาก็จะกระถางนี้เขาก็จะเลื้อยไปเรื่อยๆ แล้วเขาก็จะเนี่ยค่ะ ช่อ ถั่วฝักยาวหนึ่งฝักเนาะ เขาก็กำลังจะออกให้เราตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนเราก็เติมเติมปุ๋ยไปได้แบบไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวฝนเขาก็จะตก มาแล้วก็ช่วย ซึมซับเนาะชะล้างไปได้เยอะเลยนะคะเนี่ยค่ะ
มาถึงขั้นตอนที่รัฐจะพา ลดด้วยฮอร์โมนไข่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็รัฐก็จะเตรียมมาไว้ ที่บ้านหลานสาวนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะพาไปผสม ฮอร์โมนไข่กันเพื่อ ช่วย บำรุงให้เขาออกดอกติดผลได้ ดกขึ้นนะคะเนี่ยค่ะ ซึ่งพระเอกของเราวันนี้ก็จะเป็นฮอร์โมนไข่นะคะ แล้วรัฐก็จะกะประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ ต่อน้ำ ยี่สิบลิตรนะคะ แบบนี้แล้วเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เติมไปให้เต็มเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยว หลังจากนั้นเราก็ใช้ ไม้คนนะคะ เพื่อให้ฮอร์โมนไข่เขากระจายเนาะ แล้วก็เข้ากันได้ดีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะเตรียมราดรดกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะคนไปสักพักหนึ่งนะคะ ไม่ต้องคนนานค่ะ แล้วก็เตรียมตัวไปราดรดกันเลยนะคะ
นี่มาราดรดฮอร์โมนไข่ถั่วฝักยาวนะคะ หลังจากที่เราลดฮอร์โมนไข่แล้วก็เพิ่มปุ๋ยคอกลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะให้ชม ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะบำรุงเขาแบบนี้เนาะ ถั่วฝักยาวแล้วให้เขาออกดอกกับออกฝักให้เราอีกนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้ Raat ผักหลังห้องก็ขอจบคลิปเก็บถั่วฝักยาวเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้ พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ